โครงการต่างๆ ที่เป็นโครงการดีๆ ที่อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานะคะท่านณัฐพลทิพย์สุวรรณได้ทำเอาไว้ดิฉันก็ต้องขอสานต่อนะคะ มีหลายโครงการทีเดียว แต่โครงการที่สำคัญที่จะพูดถึงในวันนี้ก็คงเป็นโครงการในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพชุมชนนะคะ ซึ่งก็จะต้องเข้ามาผลักดันและสานต่อให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น
วันนี้นะครับผมคิดว่าเป็นวันโอกาสดีที่ท่านรัฐมนตรี ได้ตระหนักและเห็นความสำคัญ ต่อการสร้างโรงเรียนคุณภาพให้เกิดขึ้นกับ พี่เพื่อนน้อง ทุกคนทั่วประเทศ ในคราวเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องการคิดต่อยอด ไม่ใช่นโยบายใหม่ในทีเดียว แต่เป็นนโยบายที่คิดต่อยอดจากโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล พอเราเรียนรู้จากงบคุณภาพประจำตำบลที่ผ่านมาเนี่ย ก็ถามว่าเป็นทิศทางที่ถูกต้องไหม เป็นทิศทางที่ดีครับว่าทุกโรงเรียนถ้าหากสร้างโรงเรียนดีตำบลเนี่ยเกิดขึ้นในทุกตำบลแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถมีโรงเรียนดีกระจายอยู่ทุกตำบล
การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพของโรงเรียนวัดจินดาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 โรงเรียนวัดจินดาราม ตั้งอยู่ตำบลตลาดจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครปฐมเขต 2 บนพื้นที่ธรณีสงฆ์ของวัดจินดาราม ปัจจุบันเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งสิ้น 633 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 38 คน ชุมชนตลาดจินดาประกอบอาชีพเกษตรกรรม และรับจ้างในโรงงานอุตสาหกรรม
สวัสดีครับ ที่นี่โรงเรียนวัดจินดาราม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสนะครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขต 2 ซึ่งได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนคุณภาพ การดำเนินงานโรงเรียนคุณภาพก็จะมี 8 เรื่องด้วยกันก็คือ เรื่องแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัย เรื่องที่ 2 การประกันคุณภาพ เรื่องที่ 3 ก็คือหลักสูตรสมรรถนะ เรื่องที่ 4 การพัฒนาครู เรื่องที่ 5 การจัดการเรียนการสอน เรื่องที่ 6 การวัดผลประเมินผล เรื่องที่ 7 การกำกับติดตาม และเรื่องที่ 8 เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ Big Data ซึ่งทางโรงเรียนจะดำเนินการ ขับเคลื่อนใน 3 จุดเน้นใหญ่ ๆ ด้วยกันก่อนคือ 1 เรื่องของความปลอดภัยของครูและนักเรียน เรื่องที่ 2 ก็คือเรื่องของการจัดการเรียนการสอน Active Learning และเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของ การจัดการเรียนรู้สู่การมีงานทำซึ่งจะเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาตนเองตามศักยภาพ โดยมีแหล่งการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนก็คือได้แก่ในเรื่องของ 1 นักเรียน 1 ดนตรี 1 นักเรียน 1 กีฬา และ 1 นักเรียน 1 งานอาชีพ จะมีการนำเสนอในลำดับต่อไปครับ
มิติที่ 1 มาตรการด้านความปลอดภัย โรงเรียนวัดจินดารามเห็นความสำคัญในเรื่องความปลอดภัย มีรั้วรอบขอบชิด มีมาตรการควบคุมความปลอดภัยในด้านต่างๆ มีอาคารสถานที่สวยงาม ปลอดภัยได้มาตรฐาน มีกล้องวงจรปิดครอบคลุมทุกพื้นที่ มีสุขอนามัยที่ดี สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้ปกครอง เมื่อส่งลูกมาเรียนที่โรงเรียนวัดจินดารามว่าจะได้รับความปลอดภัย เปรียบเสมือนบ้านหลังที่สอง มิติที่ 2 ด้านการเรียนการสอน โรงเรียนมุ่งหวังให้นักเรียนมีทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ รู้เท่าทันเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เน้นการปฏิบัติจริง จึงปรับทุกห้องเรียนเป็นแบบ Smart Classroom มีห้องปฏิบัติการที่ทันสมัยโดยได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล โดยจัดทำโครงการ Coding ปันสุข แบ่งปันความรู้ก้าวสู่ยุคดิจิทัล มิติที่ 3 การส่งเสริมทักษะอาชีพ ในเรื่องของการส่งเสริมทักษะอาชีพ โรงเรียนวัดจินดาราม ปลูกฝังทักษะให้เด็กเกิดการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิต เด็กรู้จักการผลิต การขาย โดยผ่านกิจกรรมหลักของสหกรณ์โรงเรียนวัดจินดาราม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร้านค้า ที่ดำเนินการโดยนักเรียนทุกขั้นตอน กิจกรรมการออม กิจกรรมส่งเสริมการผลิต จากศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และโครงการนักธุรกิจน้อย นักเรียนของเราสามารถปลูกผักกลางมุ้ง เพาะเลี้ยงนก เพาะเลี้ยงไก่ไข่ เพาะเห็ด แล้วสามารถนำเห็ดเหล่านั้นมาแปรรูป เป็นแหนมเห็ด กะหรี่ปั๊บเห็ด น้ำพริกเห็ด และเห็ดหยอง ตามนโยบายของโรงเรียนที่ว่า 1 นักเรียน 1 ดนตรี 1 กีฬา 1 อาชีพ และในปัจจุบันนี้ก็ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการขายเครื่องดื่มประเภทร้านกาแฟในรูปแบบของ JDR Coffee Shop
ผมในนามตัวแทนและกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนวัดจินดาราม และในนามตัวแทนของชุมชน ขอขอบคุณโรงเรียนวัดจินดาราม ที่ได้พัฒนาโรงเรียนมาอย่างยั่งยืน และก็ให้ความร่วมมือแก่ชุมชนเป็นอย่างดี จากการเรียนการสอนเศรษฐกิจพอเพียง ปลูกพืชผักสวนครัวและอื่นๆ ชุมชนของเรายินดีที่จะสนับสนุนโรงเรียนวัดจินดาราม อย่างทุกมิติ และตลอดไปขอขอบคุณครับ
จากการดำเนินงานดังกล่าว โรงเรียนก็มุ่งคาดหวังว่าผู้เรียนจะมีความรู้ในเรื่องของ knowledge การฝึกลงมือปฏิบัติจริงในเรื่องของ process และ practice และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนรู้ก็คือ attitude ซึ่งจะส่งผลให้ผู้เรียนสามารถที่จะเติบโตขึ้นเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติต่อไป
ก็ขอบคุณท่านผู้อำนวยการและท่านทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบคุณคุณครู ที่ได้ ฟังแล้วก็ได้ให้ข้อคิดเห็นต่างๆ ในการบริหารจัดการในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของเขตพื้นที่การศึกษาของเรา ผมยังยืนยันนะครับว่าหลักการทำงานของเราเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ไม่ได้แบ่งว่าเป็นเขตพื้นที่การศึกษาและแบ่งเป็นโรงเรียน ตรงนี้เราคือพี่น้องกัน หลักการการใช้อำนาจเนี่ยเป็นหลักที่2หลักที่3นะครับ แต่เรื่องของความเป็นญาติ สนิทมิตรสหายเป็นผู้ที่มีความห่วงใย ในสารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นหลักที่เรายึดปฏิบัติ อันนี้เป็นวิถีใหม่ วิถีคุณภาพและวิถีมาตรฐานของเขตพื้นที่การศึกษาของพวกเรา
Preview.